เล่นไงผัดเลยไง
ใส่น้ำมันก่อนมา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแม่ครัว ถ้าใหม่แล้วเนี่ย สับกระเทียมก่อน เร็วกระทะไปแล้ว
เออมันไหม้ไปเลย
ใส่กระเทียมลงไปใส่หมูลงไป แค่ยังมาเนี่ย
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว รวนหมูกับกระเทียมก่อน รวนประมาณไหนอธิบายฟังไง
ให้มันสุกกันแหละเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ย
สุกยัง
มันไม่ทานอนไฟหรอกแม่มัน
เออ ใส่ยังต่อ
เส้น
เสียยัง
เส้นใหญ่
เห็นไงบ่เจ้าอะ ยังต่อนะ
หอยทอดหอย
ทอดหอย
ปลา
ปลา
ใส่หลายเค็มหลาย ปลา
ตาลหน่อยเดียวพอเดี๋ยวกินหลายเดี๋ยวอ้วน เออ นี่ยังนะ
ผงปรุงรส
รสดีป่ะ
รู้ไหมว่าลืมอะไรลืมซื้ออะไร
ลืมซื้อยัง
ซื้อซีอิ๊วดำ
มีป่ะล่ะ
ไม่มี
บ่มีบ่ต้องใส่ เมื่อแล้วแหละซีอิ๊วดำเออบ่ต้องใส่หัวมันดอก ผัดไป คนเครื่องปรุงกับเส้นกับหมูให้มันเข้ากัน ใส่ยังต่อ
ใส่ไข่ก่อน
ใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่เป็นหน่วยหนึ่งเออ ผัดซีอิ๊วติดดากกระทะ
ต้มกระทะ ผักเนี้ย
อ่า ผักเอียงอ่ะ
คะน้า
คะน้า โอ้
สีไม่น่ากินเลย ซีอิ๊วดำไม่มี
สีบ่น่ากินก็ให้มันแซ่บก็พอแล้ว
ว่าแล้วลืมซื้ออะไร
ลืมซื้ออิหยัง
ซีอิ๊วดำ
บ่มีก็บ่ต้องใส่ เอาแค่นี้พอ
ไปแล้ว
แล้วเหรอ
เอาแล้ว
โอ้โห เขาเอิ้นผัดหยังนะ
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วแต่บ่มีซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำไม่มี
เสร็จในสามนาที เรียบร้อยครับ